ำถามที่ 3 นะครับ ถามแอปเข้ามาว่าเป็นโรคไตแล้วสามารถทานปลาเยอะดีไหม เราต้องทานตามระยะโรคไต ระยะ 3B 4 5 เราก็จะทานไม่เหมือนกัน เพศ แล้วก็ส่วนสูงน้ำหนักตัวก็จะไม่เท่ากันเหมือนกันอีกนะครับ ฉะนั้นแล้วเราควรที่จะทานตามระยะโรคไตของท่านเอง อย่างสมมุติว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายสูง 175 เราก็เอา 175 เนี่ยไปลบ 100 นะครับ ได้เท่าไหร่จะเป็นน้ำหนักตัวที่เหมาะสม ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นไตระยะที่ 5 ก็ไปคูณ 0.6 ระยะ 3B อาจจะคูณอยู่ที่ 0.8 ได้ ต้องดูควบคู่กับค่าเลือดด้วยแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการควบคุมค่า BUN ไม่ให้เกิน เพราะถ้าหากไปทานปลามากเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียทำให้มีค่า BUN เกินขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ ถ้าค่า BUN สูงเกินแล้วเกิดอะไรขึ้น หลายๆ ท่านยังไม่รู้นะครับ เมื่อไหร่ที่มีค่าของเสียที่กลุ่ม BUN เนี่ยสูงขึ้นไปเกิน 20 นะครับ เกิน 20 ไป ปกติแล้วค่า BUN จะคุมอยู่ที่ 10 ถึง 20 นะครับ ถ้าหากทานปลามากเกินไป หรือกลุ่มโปรตีนอื่นที่มากเกินไปนะครับ จะทำให้มีค่า BUN สูง ถ้าเกิน 20 แล้วสูงแตะขึ้นไป 60 80 90 100 เนี่ยจะเริ่มมีอาการบวมแล้วนะครับ บวมมากๆ จะส่งผลทำให้เราเนี่ยมีอาการน้ำท่วมปอดได้ เสี่ยงทำให้เกิดอันตรายกับชีวิตของผู้ป่วยเองนะครับ ส่วนใครอยากทราบว่าตัวเองเป็นไตระยะไหนแล้วต้องทานโปรตีนเท่าไหร่ สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาถามกับแอปได้นะครับ หรือว่าอินบ็อกซ์เข้ามาส่วนตัวได้ แล้วแอปนะครับก็จะทำการตอบกลับท่าน อาจจะทำเป็นคลิปตอบแบบนี้นะครับ บางเคสอาจจะส่งไปทางข้อความเลยก็ได้สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ติดตามช่องของแอป เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของแอปไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆเอาไว้ดูแลตัวเองก่อนใครนะครับ